วันนี้เรามีคอนเทนต์นะคะ จะไปแจกซูชิค่ะนะคะ ทั้งหมด 30 บ้านด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ต้องขี่ออก ได้ไปแจกซูชิกันค่ะ ป้าเดี๋ยวปลาเก่งบ่เป็นยังไงอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไม่แห้งปวดขายางบ่ได้เนี่ย
ปวดขาโอ้นี่เคยกินบ่ซูชิเนี่ย
หมดแล้ว
<laughs> เอาล่ะเอามาแม่มาแม่อีหล่ามาแม่พุ่นอ่ะ ครับเคยกินบ่ เฮ้ยแซ่บเลยนี่เอาไปบ้านหลังพุ่นเด้อ จ้าไปแบ่งๆกันเด้อล่ะ หมากัดบ่ เออก็แจกซูชิ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะก็วันนี้เป็นบรรยากาศแบบอยู่บ้านนะคะพักผ่อนยาวๆนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมก็ตั๊กก็เลยไปหาซื้อวัตถุดิบนะคะวันนี้ตั๊กจะทำซูชิแจกค่ะ <laughs> นะคะก็วัตถุดิบมีตามนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเท่าที่หาได้นะคะนี่ก็จะมีเป็นนี่เลยหมูสันคอเบคอนแฮมชีสปูอัดอลาสก้านะคะปลาซาบะ นะคะก็หาได้ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวตั๊กจะพากันไปแจกแบบละแวกแถวบ้านนี้แหละนะคะคนกงคนแก่เด็กๆนะคะที่ยังไม่เคยทานเนาะ ไปนี่นะก็อันนี้ค่ะตั๊กจัดไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตั๊กไม่รู้นะว่า ปริมาณเนี่ยกี่ชิ้นนะคะแต่ว่า ไม่มากไม่น้อยนะคะแต่ทำด้วยใจนะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะอันนี้ข้าวตั๊กก็คลุกมาละเรียบร้อยนะคะนุ่มๆนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบถาดผ้าเขา <laughs> นะคะ
เราไม่ได้เอาถาด
เราไม่ได้เอาถาดแบบ ไออันนี้มาเซรามิกมา ก็แบบอุปกรณ์อะไรตักก็หาเอาที่นี่เลยนะ ค่ะอันนี้หน้าแรกเราเริ่มต้นกันด้วยที่ ปูอลาสก้าแล้วก็ปูอัดนะคะ ตักไม่ได้เอาถาดเซรามิกมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ แต่ว่าตักทำด้วยใจนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เทอริยากินะคะ ตักว่าน่าจะประมาณอุ้ยหลายหลายกล่องนะตักจะทำไปกล่องละ10 10 10ชิ้นนะคะ โหน่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้หน้าแรกผ่านไปค่ะน่ากินขนาดนี้นะโอ้ ไปเราไปทำกันต่อค่ะ มาค่ะอันนี้จะเป็นหน้าแฮมเบคอนนะคะ แฮมเบคอนซาบะดอง อันนี้เป็นชีสนะคะ <laughs> เทอริยากิจะออกเค็มนิดๆนะคะแต่หวานนำนะคะ ใส่เยอะได้ ว้าว หมูชาบูตั้งจะลวกมาแล้วนะคะเพื่อความไวแล้วก็สุกแน่นอนค่ะ หมูชาบูหน้าซูชินะคะบอกเลยว่าโคตรอร่อยเลยค่ะตัวนี้ เด็กๆชอบค่ะ มายองเนสชีสนะคะ แล้วก็เบอร์นะ อย่าถ่ายแต่ของถ่ายมันถ่ายฉันด้วย อันนี้มันเหมือนกันนะ เทอริยากินะคะ โรยต้นหอมค่ะหูน่ากินมาก ว้าว นี่ค่ะสันคอหมูซูชิสันคอหมูค่ะ โอ้หลายกล่องเลยนะคะคุณผู้ชม เอาจริงหลายบ้านเลยนะถ้าบ้านละกล่องบ้านละกล่องก็เกือบ30หลังคาเลยล่ะ โอ้น่ากินขนาดนี้ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกกัน เสร็จแล้วค่ะนะคะซูชินะคะ ทั้งหมดของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะทำไปแจกนะคะ ก็ประมาณสัก เกือบ 30 บ้านนะคะ คุณผู้ชมนะก็แจกละแวกนี้แหละนะบรรยากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวตั๊กจะ พาไปแจกนะคะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ กับนั่งซาเล้งไปนะคะ วันนี้แบบชิลๆสบายๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราเอาใส่ กล่องไปนะคะ แบบนี้ดีกว่า เราไปแจกกันนะคะ จะใส่หมดไหมเนี่ย จุกๆเลยค่ะ ทุกบ้าน นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวตั๊กพาไปแจกซูชินะคะ ป้าๆนะคะ ชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ละแวกนี้แหละนะ ก็เอาจริงๆอ่ะไม่พอนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ว่าตั๊กเนี่ยเอาไปปริมาณเท่านี้เนาะก็ได้แบบบ้านแบบ กล่องใหญ่เลยค่ะ ก็คือบ้านละกล่องใหญ่ๆเลย ไป เดี๋ยวเราไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชม โอ้โหแอนเลย ตอนสีออก ได้ไปแจกซูชิกันค่ะ เดี๋ยวตั๊กจะพาไปแจกบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ นี่บ้านหลังนี้ก่อน บ้านแรกหลังแรกค่ะ หลังแรกค่ะ หลังแรกหลังแรกหลังแรก ว้าว <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยพ่ได้พ่อกันโดน มาแจกซูชิ
กินเป็นบ่ล่ะ
กินเป็นบอ เอาซูชิมาแจก เป็นจังใดสำบายดีบอ ป้าดเดี๋ยวปลาเก่งบ่เป็นยังไงอยู่ดีมีแห้ง
เออ อยู่ดีไม่แห้งปวดขาย่างบ่ได้อีเนี่ยเออ้
ปวดขาโอ นี่เคยกินบ่ซูชินี่
บ่แล้ว <laughs>
<laughs> ลองกินเบิ้งลองกินเบิ้งอายุเท่าไหร่แล้วนี่
ถามหาอายุก็70กว่า
70กว่า
74
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่
2 ปีแล้ว2 ปีแล้วย่างบ่ได้นี่
อ๋อนี่ย่างบ่ได้บ่เนี่ย
ว้าย่างบ่ได้เนี่ย ปวดหัวเข่าเลย
โอ้ปวดขา
ปวดขาปวดหัวเข่า
เออเนี่ยลองกินเบิ้งอันนี้ล่ะที่หนูเฮ็ดขายอันนี้ล่ะ
เตี้ย
เออ ลองกินเบิ้งสิแซ่บคือจังตำบักหุ่งเฮาบ่
แซ่บบ่ พูด
<laughs> ไปหนูไปก่อนหนูไปทั้งสหกรณ์พุ่นละแจกเด็กน้อย
เอามาแจกฟรีติมาแจกฟรีติ
เออลองกินเบิ้งอันนี้เผ็ดเด้นี่
จะมันดีเนาะ
อันนี้เผ็ดเด้นี่อย่าไปใส่อันนี้ใส่แต่นี่พ่อ
ติ ติ
ไปหนูไปก่อน
เออไป <laughs> มันร้อน
จ้า <laughs> ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนคัก ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปบ้านที่สอง ไปค่ะนี่เป็นซอยที่สองนะคะ เดี๋ยวเราพาไป แต่ว่าตักว่านะ ไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่บ้านหรือเปล่านะคะ <laughs> อันนี้เป็นเวลาช่วงเที่ยงนะคะ เขาน่าจะไปไล่ไปนากัน อันนี้บ้านที่สองนะคะ ไม่ค่อยมีคนอยู่นะคุณผู้ชมหมากัดบ่
ไม่ไล่อันนี้
เออก็จะสุด
มันกลัว
เดี๋ยว พวกเป็นทาแล้วนะกูว่า <laughs> อันนี้หลังที่สองนะคุณผู้ชมเอาจ้าสวัสดีปีใหม่
จ้า
อยู่ดีมีแห้ง บอกม่วงจังด้วยนะ <laughs> ไปค่ะคุณผู้ชมบุยบ้านหลังนี้ดูดิ
ได้ชิมได้แต่ว่ามันยังไม่หวาน
ยังบ่หวานเนาะอ๋อ เออหุ้ยหมากะหายคักไปหนูไปก่อน <laughs> ไป เฮ็ดหยัง
อะไรมาเลยครับ ไปนั่งไปไหน
ซูซีมาแจก
เอาซูชิมาฝาก
อยู่กันจะคนพ่อลุง
ต้นน้อง
โอ้ยจำบ่ได้แล้ว
พี่เจ
ฮะ
ต้นน้องพี่เจ
จำไม่ได้จำเพิ่นจำบ่ได้เลยอยู่จะคนจำหนูบ่ได้ดอก จำหนูบ่ได้อันนี้ซูชิซูชิซูชิ นี่นะอาหารญี่ปุ่นได้บ่แม่นป่นปลาป่นอย่าง <laughs> เออ
ง่ายง่ายอยู่ที่ง่ายพร้อม
อยู่บ่อยู่บ่ อยู่กันจักคน
ฮะ
อยู่กันจักคน
อยู่ในสองคนแล้วกับง่ายไปกินข้าวน้ำง่ายพร
อ๋อ
เออ ไปเริ่มอยู่พุ่นแหละ
เออนั่นเนี่ยอันนี้ล่ะลองซิมเบิง สิแซ่บคือตำบักหุ่งบ่ลองซิมเบิง
ง่ายบ่ออกหรอก
<laughs> ไปค่ะคุณผู้ชม ตักว่าดูจากลักษณะแล้วนะคะไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะก็เหลือเยอะอยู่นะไปเดี๋ยวเรา ไปบ้านต่อไป ใครปะ มีคนอยู่ไหม ทางนู้นมีอีกไหมเธอ มาเอาซูชิ มาเอาซูชิมาเอาซูชิพี่ทำซูชิแจกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วซูชิเคยกินบ่ล่ะ
ตกอันเลยเหรอ
เออเขาสองบ้านไงลูก เอาล่ะเอามาแม่มาแม่อีหล่ามาแม่พุ่นอ่ะ ครับเคยกินบ่ เฮ้ยแซ่บเลยนี่เอาไปบ้านหลังพุ่นเด้อ จ้าไปแบ่งๆกันเด้อล่ะ กินน้ำกันเด้อล่ะเด้อ <laughs> เออกินน้ำกันกินน้ำกัน
ให้กล่องนั้นก็ได้
ฮะ
มีสี่ห้า
มีกี่คน
สี่ห้าคน
เออเราให้อีกกล่องนึงไหม เด็กเยอะนะคุณผู้ชมตั้งว่าที่เนี่ยแต่ว่า เอาจริงๆอะเขาไม่ค่อยอยู่บ้านกันเอาลูกอ่ะเอา แม่กันกินเด้ออยู่กันจะคน อยู่กันหลายคนบ่
ห้าครับ
ห้าคนเออกินนำกันเด้อ <laughs> ครับผม ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวตั๊กพาไปดูข้างในนู้นนะเขาจะเป็นแบบชาวบ้านหน่อยนะเออไม่รู้ว่าเขาเคยกินหรือเปล่าไป อันนี้น่าจะท้ายสุด เอาแม่ซูซีเคยกินบ่
จ้าเคยจ้ะ
สองกองคนละกินข้าวยังพ่อ <laughs> กินแล้วเออ
ขอบคุณหลายๆ
อันนี้เป็นขนมกิน <laughs> จ้าแม่ลองกินเบ้าง แม่ข้างในมีบ้านบ่มีบ้านคนอีกบ่
เอามาขึ้นมา
ถ่ายได้เนี่ย
อะไรคะ
อยู่กันจักสาว
สามสองสามสาว
อยู่กันจักสาวแม่เอาสองกอง
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สอดสอดสอด ไปข้างในนั้นบ่ค่อยมีคนอยู่
คนบอยู่บ้าน
เออเพิ่นบ่อยู่บ้านกันว่าแม่นเพิ่นไปให้ไปหน้าบ่
ขอบคุณค่ะ
เอาอะมา
เฮงๆรวยๆนะคะ
จ้า สวัสดีปีใหม่นะคะเอาสุดท้าย
ปีใหม่ไทย
เอื้อย สุดท้ายท้ายสุดไปไสแล้วน่ะเอา สุดท้ายเรามีผู้ใดอยู่
ขอบคุณค่ะ
อวยพรนะ
ขอให้ค้าขายร่ำรวยนะคะ รวยรวยยิ่งกว่าเดิมอีก
<laughs> ขอบคุณค่ะไปคุณผู้ชมหมดแล้วนะคะวันนี้เอาจริงๆไม่พอนะเยอะเยอะมากนะคะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่บ้านกันนะแล้วก็อากาศร้อนมากเลยค่ะนะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะไปกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
อ้างวนเหรอ
ไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ